ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออดิโอโนเวล บทที่ 1231 แผนการ แม่ทัพเฝ้าประตูมองอย่างเย็นชาพวกทหารก็ตัวสั่นเทาอย่างเกรงกลัวต่างก็ก้มหน้าลงไม่กล้าพูดอะไรอีก ราชินีมีคำสั่งห้ามปล่อยผู้ต้องสงสัยเข้าไปสักคน ถึงแม้พวกเขาจะเป็นโรคฝีดาษก็ตาม กู้ชูหนวนกับเย่จิงหานถูกจับตาโดยพวกทหาร ระหว่างนั้นก็มีหมอมาไม่น้อยต่างก็วินิจฉัยว่าพวกเขาเป็นโรคฝีดาษทุกคนตกใจจนไม่กล้าเข้าใกล้ แม่ทัพเฝ้าประตูจับตัวพวกเขาไปที่พื้นที่ร้างฆ่าพวกเขาเงียบๆเพื่อไม่ให้โรคฝีดาษแพร่กระจายออกไป พื้นที่รกร้างในกลางดึกเย่จิงหานเหลือบมองกู้ชูหนวนเขาคิดไม่ออกเลยว่านางคิดจะทำอะไรกันแน่ นอกจากวิชาการแพทย์ของนางจะยอดเยี่ยมแล้วรูปแบบการแสดงอื่นๆนั้นวิปริตเกินไป นางขัดสมาธิหลับตาภายนอกเหมือนกำลังหลับอยู่แต่ความจริงกำลังหมุนเวียนกำลังภายในขนาดบนหัวยังมีควันสีขาวขึ้นมาอ่อนๆเห็นได้ชัดเลยนางกำลังฝึกวิชาอยู่ ตลอดทางขอแค่มีเวลานางก็จะฝึกฝนตลอด ตั้งแต่ตระกูลมู่ถูกสังหารหมู่แล้วภายนอกของนางดูเรียบเฉยใบหน้าร่าเริงแต่ในตาของนางกลับมีความโศกเศร้าแอบแฝงอยู่ ดูออกว่าการสังหารหมู่ของตระกูลมู่เป็นปมในใจของนางอย่างมาก ตึกตึก แม่ทัพเฝ้าประตูพาทหารสองนายมาเอง เขายืนอยู่ข้างหน้าเย่จิงหานกับกู้ชูหนวนนั่งลงแต่ทันใดนั้นแม่ทัพเฝ้าประตูก็รู้สึกขาอ่อนร่างกายเหมือนถูกกดทับเอาไว้ หนักจนเขาอดไม่ได้ร้องออกมาและความรู้สึกกดดันนี้ก็มาจากเย่จิงหาน พวกเจ้าเป็นใครกันแน่แม่ทัพเฝ้าประตูโหลหลินเอ่ยถาม ถึงแม้ทั้งสองจะแปลงโฉมมาแต่บุคลิกความสูงศักดิ์ของชายผู้นั้นก็ปกปิดไว้ไม่ได้อยู่ดี เขาไม่มีทางเป็นนายพรานธรรมดาแน่แต่เหมือนกับยอดฝีมือท่านหนึ่งมากกว่า กู้ชูหนวนพ้นลมหายใจออกมาสายตาเย็นชามองไปยังโหลหลินกระตุกยิ้มมุมปาก เจ้าไม่รู้ว่าพวกเราเป็นใครยังกล้าปล่อยพวกเราเข้าเมืองมาอีก ยังกล้าร่วมมือกับพวกเราด้วย เจ้านี่มันใจกล้าจริงๆเลยนะ ให้พวกเจ้าเข้าเมืองก็แค่ไม่อยากปล่อยผู้ต้องสงสัยทุกคนไป ส่วนเรื่องการร่วมมือข้าเคยบอกว่าจะร่วมมือกับพวกเจ้าเหรอ ไม่ร่วมมือกับพวกเรา เจ้าจะมาเองทำไมหรือเพื่อมาฆ่าพวกเราเองงั้นเหรอ พวกเจ้าเป็นใครกันแน่ จะเป็นใครได้ล่ะ ก็คนที่ราชินีพวกเจ้าสั่งให้ตามหาไง พวกทหารล้อมตัวพวกเขาไว้พร้อมจะฆ่าพวกเขาทุกเมื่อ โหลหลินกลับไม่คิดจะฆ่าพวกเขาเลยแค่ถามอย่างระมัดระวังว่า งั้นโรคฝีดาษของพวกเจ้าล่ะ ไม่ใช่เรื่องจริงใช่ไหม แค่ทานยานิดหน่อยมีอาการคันเล็กน้อยแต่ผลลัพธ์ก็ไม่เลวเลยนะอย่างน้อยก็หลอกหมอพวกนั้นได้ว่าแล้วกู้ชูหนวนก็เอาผ้ามาเช็ดจุดสีแดงพวกนั้นออกไป ทุกคนตกตะลึงกันมาก นี่มันคือยาอะไรกันกลับหลอกหมอทุกคนได้ วิเศษจริงๆเลย กู้ชูหนวนไม่อยากเสียเวลานางเช็ดไปด้วยแล้วพูดไปด้วยว่าข้ารู้ว่าเจ้าเป็นคนสนิทของอ๋องเสวียฉินหลายปีมานี้พวกเจ้าก็ไม่พอใจกับราชินีมาก ครั้งนี้ราชินีกล้าต่อกรกับอ๋องเสวียฉินต่อหน้าพวกเจ้าคิดก่อกบฏนานแล้วล่ะสิ โหลหลินพวกเขาต่างก็ชักดาบออกมาหนึ่งในทหารก็ตะคอกด่าว่าเจ้าพูดจาไร้สาระอะไรกัน พวกเราภักดีต่อองค์ราชินีจะคิดก่อกบฏได้อย่างไรนี่เป็นโทษประหาร7ชั่วโคตรเชียวนะเจ้า ที่นี่เป็นสถานที่รกร้างไม่มีคนนอกเจ้าจะกลัวอะไร ข้าไม่มีเวลามาคุยเล่นกับพวกเจ้าหรอกนะ ในเมื่อแม่หญิงรู้แล้ว พวกเราก็ไม่ปิดบังแล้วกัน พวกเราไม่พอใจต่อองค์ราชินีนานแล้วหลายปีมานี้องค์ราชินีกวาดล้างขุนนางผู้ภักดีหลายคนฆ่าผู้บริสุทธิ์ปกครองโดยไม่เป็นธรรมทำให้ประชาชนในแคว้นน้ำแข็งต้องทุกข์ทรมานอย่างมาก ผู้คนลำบากยากเข็นอดตายกันหมด ผู้บริสุทธิ์ในแคว้นน้ำแข็งต่างก็อยากเปลี่ยนองค์ราชินีแต่ว่า ถึงแม้แคว้นน้ำแข็งจะมีกองทัพก่อกบฏมากมายแต่ไม่ได้เป็นดั้งเดิมพวกเจ้ารับเงินเดือนจากราชสำนักภักดีต่อราชสำนักแค่อยากปกป้องผู้สืบเชื้อสายราชวงศ์เจ้าต้องการจะสนับสนุนอ๋องเสวียฉินแต่อ๋องเสวียฉินกลับไม่มีใจอยากเป็นจักรพรรดิ ตอนนี้ชีวิตและความตายมีความไม่แน่นอนมากขึ้น ดังนั้นพวกเจ้าก็เลยลำบากใจใช่หรือไม่ โหลหลินแปลกใจมาก นางรู้เยอะขนาดนี้ได้อย่างไรกัน ถึงข้าบอกพวกเจ้าว่าอ๋องเสวียฉินยังไม่ตายอยู่ที่เมืองหยุนโจว เจ้าจะเชื่อไหม อ๋องเสวียยังไม่ตาย ตอนนี้อยู่ที่เมืองหยุนโจว เจ้ารู้ได้อย่างไร ข้าก็ต้องมีช่องทางข่าวสารอยู่แล้ว ไม่เพียงแต่พวกโหลหลินที่แปลกใจ เย่จิงหานก็แปลกใจเหมือนกัน ช่วงนี้เขาอยู่กับมู่หนวนตลอดทำไมถึงไม่รู้ว่ากู้ชูหนวนรู้ข่าวเยอะขนาดนี้ มองดูงูที่ขาของกู้ชูหนวนเย่จิงหานก็เข้าใจทั้งหมดแล้วล่ะ นางเชื่อมสัตว์ได้และยังฟังสัตว์พูดรู้เรื่องด้วยมีสัตว์กลุ่มหนึ่งที่รับใช้นาง นางจะไม่ได้ข่าวได้อย่างไรล่ะ กำราบสัตว์ได้ทุกชนิดงั้นขอให้สัตว์ของนางช่วยตาหาวิญญาณที่เหลือของอาหนวนได้ไหม ไม่เชื่อใช่ไหมนี่ไง กู้ชูหนวนยื่นที่คาดเอวเปื้อนเลือดให้โหลหลิน โหลหลินตกใจนี่เป็นของที่กองทัพเจิ้นเป่ยส่งให้ท่านอ๋อง ท่านอ๋องไม่เคยเอาห่างจากตัวเลย เจ้าไปได้มาจากไหน นอกจากท่านอ๋องพวกเจ้าให้ข้าแล้วข้าจะได้มาจากไหนอีกล่ะ โหลหลินมองนางอย่างหวาดระแวงไม่รู้ว่านางคิดจะทำอะไรกันแน่ กู้ชูหนวนยิ้มอย่ามองข้าเป็นศัตรูสิข้าแค่อยากบอกเจ้าว่าท่านอ๋องของเจ้าอยู่ที่หลิงลีโพของเมืองหยุนโจวเขาบาดเจ็บสาหัสพวกเจ้าคิดหาทางไปช่วยเขาเถอะไม่งั้นถึงองค์ราชินีจะตามหาเขาไม่เจอเขาก็คงบาดเจ็บจนตายหรือไม่ก็โดนสัตว์ร้ายกัดกินจนตายแล้วล่ะหลิงลีโพนั่นเป็นภูเขาสูงชันที่มีสัตว์อันตรายอยู่มากมาย โหลหลินรู้ว่ากู้ชูหนวนไม่หลอกพวกเขาแน่นอนและไม่มีเหตุผลหลอกพวกเขาด้วย เขารีบกล่าวขอบคุณแล้วนำกำลังคนจากไปอย่างรวดเร็ว กู้ชูหนวนเตือนอยู่ด้านหลังว่าระวังองค์ราชินีด้วยล่ะ ทราบแล้วขอบคุณแม่นางมาก ถ้ามีโอกาสโหลหลินจะตอบแทนแม่นางอย่างดี พวกเขาออกไปไกลเรื่อยๆเย่จิงหานไม่รู้ว่าจัดการของที่ขาเมื่อไหร่เผยให้เห็นขาที่เป็นปกติ เขาพูดอย่างเรียบเฉยว่าหลิงลีโพสัตว์ป่าอันตราย เฮ้อ สัตว์พวกนั้นฟังคำสั่งของเจ้าเจ้ากลับตั้งใจให้เขาไปช่วยอ๋องเสวียฉินเจ้าอยากกบฏหรือไง ข้าจำเป็นต้องกบฏด้วยเหรอ ตำแหน่งราชินีเป็นของนางอยู่แล้ว นางอยากเอากลับมาสามารถเอากลับมาได้ทุกเมื่อ แต่นางแค่ไม่อยากแย่งก็เท่านั้น กู้ชูหนวลกอดอกเหลือบตามองเย่จิงหานใส่ยะยิ้มเจ้าเล่ห์หรือเจ้าเห็นว่าราชินีแต่งงานกับเวินเซาหยีเจ้าหึงก็เลยอยากแต่งงานกับราชินีเหรอ เย่จิงหานกระตุกมุมปาก นางคิดได้อย่างไรกันเขาเนี่ยนะอยากแต่งงานกับราชินี อย่างไรเขาก็เป็นถึงอ๋องมีแต่คนอยากแต่งงานกับเขาต่างหากล่ะ ถึงแม้โหลหลินจะเป็นแค่ทหารเฝ้าประตูเล็กๆแต่เบื้องหลังของเขากลับเป็นกองทัพเจิ้นเป่ยรวมไปถึงพวกที่อยากกบฏต่อราชินีตัวปลอมนั้น ใช้พวกเขาก่อเรื่องให้ราชินีไม่มีเวลามาสนใจพวกเขาก็ดีเหมือนกัน กู้ชูหนวนลากรถอีกครั้งพาเย่จิงหานเดินไปอย่างยากลำบากปากก็บ่นไม่หยุดโหลหลินก็จริงเลยอย่างไรข้าก็บอกข่าวเขาไปแล้ว เขาน่าจะเหลือคนมาช่วยข้าลากเจ้าด้วยสิ เย่จิงหานเจ้าควรจะลดน้ำหนักแล้วนะเจ้าหนักขนาดนี้ต่อไปใครจะกล้าแต่งงานกับเจ้าอีก ไม่ต้องกังวลหรอก ข้ามีภรรยาแล้ว ถ้าข้าเป็นภรรยาของเจ้า ข้าจะคงจะเลิกกับเจ้าทั้งหนักทั้งโง่ทั้งกินเก่งขนาดนี้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออดิโอโนเวล บทที่1232สะบัดสะบิ้ง อยู่กับนางนานๆเข้าเย่จิงหานพยายามควบคุมอารมณ์ให้สุดความสามารถ แต่ทว่าทุกครั้งเขาก็โกรธจนแทบสำลักเลือด ถ้าข้าเป็นสามีของเจ้าข้าก็จะเลิกกับเจ้าเหมือนกัน ทั้งโง่ทั้งช้าทั้งผอมจับตรงไหนก็ไม่มีเนื้อเลย เฮอปากเจ้านี่มันร้ายขึ้นเยอะเลยนะ ถ้าความสามารถเจ้าแกร่งมากพอกับปากของเจ้า เจ้าจะโดนคนเอาเปรียบได้ง่ายเหรอ ข้าโดนคนเอาเปรียบเมื่อไหร่กัน เวินเซาหยีทำร้ายเจ้าราชินีก็ทำลายเจ้ายังถอดเสื้อผ้าเจ้าแล้วชัยชมจิจิจิ ปัง แรงอาฆาตหนึ่งตบมาอย่างรวดเร็วกู้ชูหนวนเกือบโดนเขาตบจนตาย นางลูบหน้าอกอย่างหวาดกลัวมองดูกู้ชูหนวนด้วยสายตาที่โกรธแค้น เหอสู้คนอื่นไม่ได้ ก็มาพานใส่ผู้มีพระคุณที่ช่วยชีวิตไว้งั้นเหรอ เจ้านี่มันมีความสามารถจริงๆเลยนะข้าสู้ไม่ได้หรอก ถ้าเจ้าพูดมากอีก ระวังข้าจะฉีกปากเจ้า ได้อย่างไรทุกคนก็รู้ดี ในเมื่อเจ้าไม่อยากให้ข้าพูดงั้นข้าไม่พูดก็ได้ หยุดรถ เย่จิงหานลากเถาวัลย์กลับมาบังคับให้กู้ชูหนวนหยุด สายตาของเขาเย็นชา แฝงไปด้วยความโกรธ ข้าจะขอย้ำอีกครั้งนะข้ากับราชินีอำมหิตนั่นไม่ได้เป็นอะไรกัน กู้ชูหนวนพยักหน้าแต่สายตากลับไม่เชื่อเลยสักนิด แต่กลับให้ความรู้สึกว่าเย่จิงหานอยากปกปิดอะไรบางอย่าง เย่จิงหานโมโหจัดพร้อมที่จะระเบิดได้ทุกเมื่อ กู้ชูหนวนก็ถึงพูดว่าเจ้าจะอธิบายกับข้าทำไม เย่จิงหานอึ้ง นั่นสิเขาจะอธิบายกับนางทำไมนะ ทั้งที่นางก็รู้ว่าเขากับราชินีไม่ได้มีอะไรกันเห็นได้ชัดว่านางกำลังหัวเราะเยาะเขาอยู่ ทำไมเขาถึงกลัวว่านางจะเข้าใจผิดนะ เย่จิงหานเก็บอารมณ์ทั้งหมดไว้ใส่แยะยิ้มเย็นชาพูดอย่างหยิ่งผยองว่าข้าจะไม่ยอมให้ใครมาทำลายชื่อเสียงของข้าเด็ดขาดถ้าอาหนวนของข้าได้ยินเขาจะทำอย่างไร กู้ชูหนวนหัวเราะออกมาชี้ไปยังถ้ำภูเขาข้างหน้า ช่วงนี้เจ้าไปอยู่ในนั้นก่อนรอเจ้าหายดีแล้วค่อยไปจัดการตัวปลอมนั่นด้วยกันอาหารกับน้ำข้าจะให้พวกสัตว์เตรียมไว้ให้เจ้าวางใจได้ที่นี่ปลอดภัยมากราชินีตามหาเจ้าไม่ได้หรอก เย่จิงหานก็ถึงรู้ตัวว่าพวกเขาเข้ามาในถ้ำลึกแล้ว ถ้ำไม่ใหญ่มากถูกเถาวัลย์ล้อมเอาไว้ถ้าไม่สังเกตดีๆก็คงดูไม่ออก และที่นี่อยู่ในที่รกร้าง คนทั่วไปคงไม่มาที่นี่กัน และไม่มีใครรู้ว่าพวกเขามาอยู่ในเมืองแล้ว เย่จิงหานถามแล้วเจ้าล่ะ ข้าจะไปทำธุระก่อน ให้เวลาข้าหน่อยข้าจะไปพร้อมกับเจ้า เวลามีจำกัดข้ารอได้ นางเดินเร็วมาก พริบตาเดียวก็หายไปจากสายตาของเย่จิงหานทันที เย่จิงหานรู้สึกสลด อยู่กับนางถึงแม้จะถูกนางโยโมโหยแต่เขาก็รู้สึกอิ่มเอมใจไม่เหมือนเมื่อก่อนที่รู้สึกเหงา และพอนางไปแล้วโลกก็เหมือนกลับมาเงียบเหงาเหมือนตอนที่อาหนวนตายไป ความเงียบงันเป็นเหมือนแอ่งน้ำนิ่งไร้ชีวิตชีวาไร้ซึ่งลมหายใจ นางกำลังพูดถึงเขาเซียวอยู่เซวีนสินะ ความหึงปรากฏขึ้นในจิตใจ เย่จิงหานกัดฟันกรอด เขาเป็นอะไรไปนะ ตัวเองชอบอาหนวนแท้ๆทำไมถึงสนใจมู่หนวนล่ะ เขาจะรวมพวกนางเข้าด้วยกันไม่ได้สองคนนี้เป็นคนละคนกัน กู้ชูหนวนมองดูสามแยกกัดฟันตัดสินใจเดินไปทางซ้าย นางรีบเดินไปไม่นานก็ถึงบ้านตระกูลเวิร์นแล้ว ตระกูลเวิร์นมีสี่เผ่าใหญ่มีการปกป้องที่แน่นหนาเรือนหลังใหญ่นางไม่รู้ว่าควรจะบุกดีไหม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออดิโอโนเวล บทที่ 1233 เสี่ยวจิ๋วเอ๋อ ฟอฟอ ตามด้วยเสียงงูดังขึ้นงูตัวเล็กก็เลื้อยขึ้นมาบนไหล่ของกู้ชูหนวน ยิ้มให้กับนางอย่างอ่อนโยน งูตัวเล็กเลื้อยอยู่บนคอของนางอย่างออดอ้อนยังอยากเลียหน้าของนางด้วย กู้ชูหนวนจับมันไว้ในมือแล้วเตือนว่าเจ้าเป็นตัวผู้ข้าเป็นผู้หญิงอย่ามาแตะอังข้านะ ฟอฟอ เสี่ยวจิ๋วเอ๋อคิดถึงท่านนะ เสี่ยวจิ๋วเอ๋ออิงอยู่ในมือของนางหาท่าสบายๆแล้วนอน ช่วงนี้เจ้าหายไปไหนมา ข้าเรียกเจ้าตั้งหลายครั้งทำไมถึงไม่ตอบ ได้ยินดังนั้นเสี่ยวจิ๋วเอ๋อก็พูดขึ้นอย่างน้อยใจผู้หญิงชั่วนั่นไล่ฆ่าเพื่อนพ้องของข้าข้าจะต้องไปช่วยพวกเขา ผู้หญิงชั่ว ราชินีอำมหิตนั่นเหรอ ใช่แล้วไม่รู้ว่านางเป็นบ้าอะไร สั่งให้ลูกน้องฆ่าเพื่อนพ้องของข้าเพื่อนของข้าโดนนางฆ่าไปหมดแล้ว นายหญิงต้องช่วยข้าแก้แค้นนะ อย่างไรนางก็เป็นราชินี ทำไมถึงเข่นฆ่าสัตว์ได้นะ เสี่ยวจิ๋วเอ๋อก็ไม่รู้ นางบ้าไปแล้ว ใครจะรู้ว่านางคิดจะทำอะไร นายหญิงจะต้องไปแย่งตำแหน่งคืนมาให้ได้นะเสี่ยวจิ๋วเอ๋อจะได้มีหมูย่างกินไม่อั้น กู้ชูหนวนมองบน เจ้างูเอาแต่กินในเส้นทางของเรื่องการกินมันไม่เคยทำให้นางผิดหวังเลย เจ้าเสือน้อยล่ะ ตระกูลไปหลี่พังทลายแล้ว แต่เงินทองที่เหลือไว้ก็มีเยอะมาก เจ้าเสือน้อยกำลังยุ่งอยู่กับการขนย้ายหน้า กู้ชูหนวนมองบน แค่บ่นนางยังขี้เกียจเลย เจ้ารู้ไหมว่าเวินเซาหยีเป็นอย่างไร คาดว่าบาดเจ็บหนักจนถึงตอนนี้ยังไม่ฟื้นเลยถ้าไม่ใช่เพราะรองหัวหน้าเผ่าไปถึงทันเวลายังถ่ายพลังของตัวเองให้เขาด้วยไม่งั้นเขาคงตายไปแล้วล่ะ หนักขนาดนั้นเลยเหรอ นั่นนะสิ นายหญิงท่านนี่จริงๆเลยชักจูงคนเข้าวังหลวง นี่มันเหมือนส่งแกะน้อยบริสุทธิ์ไปให้หมาป่าเจ้าเล่ห์ชัดๆ กู้ชูหนวนตบหัวของมันแล้วลูบคางของตัวเอง ถึงแม้ตัวปลอมนั่นจะมีวิทยายุทธที่กล้าแกร่ง แต่ด้วยความสามารถของเวินเซาหยีน่าจะไม่เลวร้ายขนาดนั้นนะระหว่างพวกเขาก็ไม่ได้มีความแค้นอะไรต่อกันด้วย แต่ท่านประเมินผิดไปอย่างนะเวินเซาหยีเพื่อที่จะได้วิญญาณมาไม่สนใจชีวิตตัวเองเลยด้วยซ้ำนั่นนะสิ นางประเมินผิดไป ประเมินจิตใจที่อยากได้วิญญาณของเวินเซาหยีต่ำไป เสี่ยวจิ๋วเอ๋อเอาสามหัวของตัวเองถูไถไปที่ใบหน้าของกู้ชูหนวนแล้วพูดด้วยรอยยิ้มนายหญิงท่านก็เก็บเวินเซาหยีมาเลี้ยงด้วยเลยสิ เลี้ยงทำไม จะทำไม่ได้ล่ะ ก็แต่งงานกันไง ชาติก่อนหรือชาตินี้เวินเซาหยีก็ชอบแต่ท่าน ถึงระหว่างพวกท่านจะมีความแค้นต่อกันแต่นั่นก็ปรับความเข้าใจกันแล้วนี่ ชาติก่อน เขาชอบอยู่ใกล้คนคนนั้นในร่างของข้าเหรอ ไม่ได้แสดงออกมา แต่น่าจะชอบมากเลยนะถ้าไม่ชอบแล้วจะยอมทรยศตระกูลเพื่อช่วยท่านทำไม ช่วยนางต่างหากกู้ชูหนวนรีบพูด แค่อยู่บนหน้าผากนางไม่ใช่นางเสียหน่อย เสี่ยวจิ๋วเอ๋ยยิ้มแห้งๆไม่ได้อธิบายอีก ก็คล้ายๆกัน หลังจากนั้นล่ะ เขาได้วิญญาณนั้นมาไหม ไม่ไล่ยังอยู่ในมือราชินีอยู่เลยนายหญิงวันนี้อากาศดี พวกเราไปเอาวิญญาณจากในวังมาด้วยกันเถอะ แค่เจ้ากับข้าเหรอ ยังมีลูกน้องของข้าอีกนะ นางส่งคนไปฆ่าพี่น้องของเจ้า ก็ไม่คิดจะป้องกันสัตว์อย่างพวกเจ้างั้นเหรอ ทุกอย่างย่อมมีจุดบกพร่องเสมอ ทำไมข้าถึงรู้สึกว่าเจ้าอยากได้วิญญาณนั้นจังเลย เหรอ นายหญิงอยากได้เสี่ยวจิ๋วเอ๋อแค่อยากช่วยเอง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออดิโอโนเวล บทที่1234สงครามกลางเมือง แค่อยากช่วยนาง นางคงจะเชื่อตาย กู้ชูหนวนอยากไปเยี่ยมเวินเซาหยีคิดว่าตระกูลเวินบุกยากเผ่าเทียนเฟิ่นบุกยากกว่าบวกกับที่พวกเขาน่าจะขาดหมอเทพ กู้ชูหนวนแค่อยากช่วยเท่านั้นเอง ระหว่างทางมีผู้คนขอทานตามท้องถนนมีการปะทะกันของพลเมืองในแคว้นน้ำแข็งและการจลาจลที่มีจำนวนนับไม่ถ้วน นอกจากนี้ยังมีโจรจำนวนมากที่ใช้ประโยชน์จากความวุ่นวายครั้งนี้เพื่อปล้นและฆ่าผู้คนบริสุทธิ์ ทั้งเมืองเต็มไปด้วยหมอกควันดำไม่มีที่ใดสงบเลย กู้ชูหนวนขมวดคิ้วคิดว่านางเดินมาผิดแคว้นเสียอีก เสี่ยวจิ๋วเอ๋ออธิบายแคว้นน้ำแข็งเกิดสงครามกลางเมืองแต่ก่อนหน้านั้นเมืองที่นายหญิงไปยังสงบสุขอยู่ นี่เป็นสถานการณ์จริงของแคว้นน้ำแข็ง ขอร้องละนี่เป็นอาหารที่เหลือของพวกเราแล้วถ้าพวกเจ้าแย่งไป พวกเราทั้งครอบครัวต้องอดตายกันนะขอร้องพวกเจ้าละ ไสหัวไป กู้ชูหนวนมองไปกลับเห็นพวกโจรกำลังแย่งถุงข้าวสารไม่สนใจคนที่คุกเข่าขอร้องทั้งน้ำตาเลยและเตะคนผู้นั้นออกไปอย่างแรงไม่สนใจเสียงร้องไห้ของคนแก่เด็กเล็กที่อยู่ในบ้านเลยด้วย แล้วมองไปข้างๆพวกโจรไม่เพียงแต่ปล้นเท่านั้นยังฉุดผู้หญิงกลางถนนอีก ไม่ไกลมากมีหญิงชราคนหนึ่งมองดูพวกเด็กผู้หญิงในสภาพชุดมอมแมมตั้งแต่หัวจรดเท้าต่อรองราคากับพ่อของเด็กผู้หญิงอย่างหญิงพยอง ทั้งเมืองอันกว้างใหญ่ เต็มไปด้วยผู้คนที่ออกมาขอทาน ที่นี่วุ่นวายไปหมดแต่กลับไม่มีทหารมาควบคุมเลย ถ้าไม่ได้เห็นเองกับตากู้ชูหนวนคงไม่อยากจะเชื่อในสายตาของตัวเองแล้ว นายหญิงพวกเราเปลี่ยนสถานที่ไหมถ้าท่านอยากซื้ออาหารที่นี่คงจะยากมาก เห็นโจรพวกนั้นแย่งอาหารไปแล้วยังอยากฆ่าคนอีกกู้ชูหนวนยกฝ่ามืออรหันต์ขึ้นแล้วฟาดไปยังโจรพวกนั้น เจ้าเป็นใครกล้าทำเพื่อนของข้างั้นเหรอ พวกเจ้า ฆ่านางซะ ยาก ในตอนที่พวกโจรกำลังยกดาบฟันไปยังกู้ชูหนวน แต่ทว่าพวกเขายังไม่ทันได้ใกล้ตัวก็ล้มลงไปก่อนแล้วแต่ละคนกอดขาร้องโอดครวญกันไม่หยุด เงียบ ทุกคนเงียบกันหมด ทุกคนมองไปตรงหน้าอย่างไม่อยากจะเชื่อ หัวหน้าโจรก็แปลกใจมาก สั่งให้คนตัดหัวนางมาให้ได้เพื่อบูชาพวกพ้องที่ตายไปของเขา แต่ไม่ว่าใครเข้ามายังไม่ทันได้แต่ตัวกู้ชูหนวนด้วยซ้ำก็โดนตีกลับมาจนบาดเจ็บสาหัสและลุกไม่ขึ้นกันหมด แม้แต่หัวหน้าโจรยังโดนเหยียบอยู่ใต้เท้าเลย เห็นกู้ชูหนวนอยากฆ่าเขาหัวหน้าโจรก็รีบขอร้องขึ้นมา โปรดไว้ชีวิตข้าด้วยข้าไม่กล้าแล้วท่านไว้ชีวิตข้าด้วยเถิด ตอนที่เจ้าฆ่าและปล้นคนอื่นเขาทำไมถึงไม่ไว้ชีวิตพวกเขา คือ พวกเราแค่ทำตามคำสั่งเท่านั้น คำสั่งอะไร ราชินีบอกว่าชาวบ้านแคว้นน้ำแข็งโอหังน่าจะให้พวกโจรจัดการ เห็นกู้ชูหนวนไม่เข้าใจเสี่ยวจิวเอ๋อก็รีบอธิบายว่าราชินีอำมหิตไร้เหตุผลปกครองอย่างโหดเหี้ยมรีดไถเงินชาวบ้านรวมตัวกันประท้วงเขียนจดหมายให้ราชินีโหดนั่นราชินีโกรธมากก็เลยฆ่าคนนับหมื่นที่เขียนจดหมายมาทั้งหมด และสั่งให้พวกโจรมาจัดการชาวบ้านที่นี่ กู้ชูหนวนเข้าใจแล้วล่ะถึงว่าที่นี่เลยเป็นโจ๊กแต่ก็ไม่เห็นทหารเข้ามาควบคุมเลยสักคน การปกครองอย่างโหดเหี้ยมแบบนี้ชาวบ้านไม่ประท้วงก็บ้าแล้ว ไสหัวไป กู้ชูหนวนเตะคนผู้นั้นออกไป ถึงแม้พวกโจรจะรีบหนีออกไปแต่บรรยากาศความหดหู่ก็ยังไม่หายไป เด็กผู้ชายอายุ 5-6 ขวบหิวจนเป็นลมล้มลงไปคนเป็นแม่ก็ร้อนใจมาก ลูกของแม่ลูกตื่นเร็วเข้า พ่อของเจ้าอดข้าวจนตายไปแล้ว พี่ชายพี่สาวของเจ้าก็อดข้าวจนตายไปแล้วด้วย ถ้าลูกเป็นอะไรไป แม่อยู่คนเดียวจะทำอย่างไรล่ะ กู้ชูหนวนหยิบขนมดอกไม้จากในแหวนมิติยื่นให้หญิงสาวคนนั้นยิ้มแล้วให้นางเอาให้เด็กกิน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออดิโอโนเวล บทที่ 1235 ถ้ำสมบัติ นางไม่อยากให้ขนมดอกไม้นั้นหรอก แต่ถ้าไม่ให้เด็กคนนั้นก็จะอดข้าวจนตายไปกู้ชูหนวนไม่อยากให้เป็นแบบนั้น พวกชาวบ้านที่เห็นแล้วก็รีบล้อมวงเข้ามาคุกเข่าขอร้องให้กู้ชูหนวนแบ่งอาหารให้พวกเขาด้วย ขนมดอกไม้ของนางมีไม่มากไม่พอแบ่งถ้าแบ่งออกไปก็จะมีชาวบ้านมากมายล้อมเข้ามาและจะทำให้วุ่นวายได้ กู้ชูหนวนรีบวิ่งหนีไป ยังดีที่นางไหวพริบเร็วไม่งั้นคงโดนพวกชาวบ้านล้อมจนหนีออกมาไม่ได้แล้ว เดินผ่านหลายเมืองสถานการณ์ก็ไม่แตกต่างกันเลยกู้ชูหนวนโหดร้ายแค่ไหนก็ทนดูไม่ได้หรอก เสี่ยวจิ๋วเอ๋อเจ้าคิดหาวิธีเอาอะไรให้พวกเขากินหน่อยสิ เสี่ยวจิ๋วเอ๋อบ่นท่านยังทำไม่ได้เลย ข้าจะทำได้อย่างไร เจ้าเป็นสัตว์เลี้ยงของข้าถ้าข้าทำได้ทุกอย่างจะเอาเจ้าไว้ทำไมอีก นายหญิงถึงข้าจะไล่จับหมูป่าทุกวันก็ไม่พอแบ่งให้พวกเขากินหรอก เห็นกู้ชูหนวนมองมันด้วยสายตาเจ้าเล่ห์เสี่ยวจิ๋วเอ๋อก็ตกใจจนเกือบตกลงมา นายหญิงเพื่อนงูของข้ามีความสามารถจำกัดพวกมันก็หาอาหารมากมายขนาดนั้นมาไม่ได้เหมือนกัน ตื่นเต้นอะไรข้าไม่ได้คิดจะให้พวกเขาช่วยสักหน่อย แล้วทำไมต้องมองข้าด้วยสายตาแบบนั้นด้วยล่ะ ไปเรียกเจ้าเสือน้อยกลับมา เรื่องที่ข้าทำไม่ได้ เสือโลภมากนั่นจะทำได้เหรอ เสี่ยวจิ๋วเอ๋อมองดูรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ของกู้ชูหนวนก็รู้ได้ทันที นายหญิงท่านคงไม่ได้จ้ะ รู้แล้วก็ดียังไม่รีบไปอีก เจ้าเสือน้อยไม่ตกลงแน่นอน มันใช้เวลานานมาก กว่าจะสะสมเงินทองพวกนั้นได้จะยอมยกให้ได้อย่างไรอีกอย่างใครไม่รู้บ้างว่าเจ้าเสือน้อยขี้งกไม่มีทางยอมให้แน่นอน เจ้าแค่ไปเรียกมันมา ทางอื่นข้าจัดการเอง ถึงแม้เสี่ยวจิ๋วเอ๋อจะไม่อยากแต่ก็ยอมไปจัดการอยู่ดี หลังจากได้อยู่กับเจ้าเสือน้อยมันก็เริ่มรู้จักนิสัยของเจ้าเสือน้อยแล้ว มันไม่เคยเห็นใครที่โลภมากเท่าเจ้าเสือน้อยมาก่อน ตอนที่เสี่ยวจิ๋วเอ๋อไปหาเจ้าเสือน้อยมันกำลังย้ายทรัพย์สินตระกูลไปหลีอย่างเต็มที่ มันโลภมากถึงขนาดถ้วยชามก็ไม่เว้นยกไปหมดทุกอย่าง กว่าจะปลอบมันมาได้เสี่ยวจิ๋วเอ๋อก็ถึงพาเจ้าเสือน้อยมาหากู้ชูหนวนได้อย่างยากลำบาก เสี่ยวจิ๋วเอ๋อคิดว่ากู้ชูหนวนทำแค่ไหนก็ไม่มีทางที่เจ้าเสือน้อยจะเอาเงินออกมาได้หรอก ไม่คิดว่าพวกเขาแค่คุยกันสักพักเจ้าเสือน้อยก็เอาเงินทั้งหมดยกให้กู้ชูหนวนอย่างเต็มใจแล้วหันไปหาสมบัติที่ตระกูลไปหลี่ต่อ เสี่ยวจิ๋วเอ๋อแลบลิ้น มองกู้ชูหนวนแล้วพูดออดอ้อนว่านายหญิงทำได้อย่างไรกัน กู้ชูหนวนเคาะหัวของมันเบาๆแล้วใส่แยยิ้มพาเสี่ยวจิ๋วเอ๋อไปเอาสมบัติข้าย่อมมีวิธีอยู่แล้ว เจ้าเสือน้อยรักสมบัติยิ่งชีพแต่มันเชื่อนาง ขอแค่พูดกับมันว่าพกสมบัติมากมายจะโดนคนจับตาได้ง่ายถ้ามีคนเห็นเข้าเดี๋ยวได้ขโมยไปทั้งหมดหรอกแล้วเขาก็จะไม่เหลืออะไรเลย นางมีแหวนมิติช่วยมันเก็บรักษาได้เจ้าเสือน้อยก็ถึงยอมเอาสมบัติออกมาแต่โดยดี มาถึงถ้ำสมบัติของเจ้าเสือน้อยกู้ชูหนวนหมดคำจะพูดจริงๆเสี่ยวจิ๋วเอ๋อก็หมดคำจะพูดเหมือนกัน มันขโมยเงินทองแหวนเพชรจินดาภาพวาดลายลักษณ์พวกมีราคาก็ช่างเถอะ แม้แต่ก้อนอิฐก็ยังขโมยเหรอ ยังมีถุงเท้าเหม็นนี่อีก พอหันไปพวกเขาก็เห็นพวกชุดชั้นใน ยังมีกลิ่นด้วย ให้ตายสิ มันขโมยทุกอย่างจริงๆสินะ แต่ที่ต้องยอมรับเลยก็คือทั้งถ้ำนั้นเต็มไปด้วยเงินทองอร่ามและแสงเงินทองไข่มุกสาดส่องเปล่งประกายไปทั่ว นี่เป็นถ้ำสมบัติขนาดใหญ่ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพียงแค่1คอมเมนต์1ไลค์1 Subscribe ของท่านก็เป็นการส่งกำลังใจให้กับทางช่องในการทำคลิปใหม่ๆแล้วครับ ขอบคุณครับ สนับสนุนช่องได้โดยการไม่กดข้ามโฆษณาหรือกด Super Thanks ก็ได้ครับ และสามารถติดตามข่าวสารต่างๆของทางช่องได้ที่ชุมชนของช่อง ออดิโอโนเวล ครับ